ขอโทษทีครับ เมื่อกี้พอดีออกไปทำธุระลืมปิดกล้องครับ ต่อ part สองนะครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ภัทรภูภูรหัสศูนย์สามหก ครั้งที่ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้ามกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อนะครับ ขอโทษทีครับ พุทธาบทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุคุโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พระพุทโธภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตถังเวทิตโพวินยูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยัตถิยัตถิทังจัตตาริปุริสยุคานะคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สกัตตวา สกัตตวา โอสถังอุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัตตุนัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกัตตวาธัมมะระตะนังโสทะทัง อุตตมรัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปะสะมหัง ธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทถวาสัพเพพยา วูปะสะวูปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโสโอสะทังอุตตมังวรัง อาหุนายยังปาหุนายยัง สังฆเตเชนะโสทินา นิสันตุปัทถวาสัพเพ โลคาวูปะสะเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวา มารังสวาหะนังจตุสัจจัง จตุสัจจาสพังราสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหัง มัตถเก มุนิสลา สีเสปปฏิ ทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลหะทะเยเม อนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิทิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุง วามโสตเก เกสโตปิทิภาคัสมิงสุริโยปะปะวะปะทังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนีปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัจจะอิเมชาตานะลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโดรสาชารันตาสีนะเตเชนะ อังคะมังเขสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกัง ทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญจะอานานาทิยสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปการะสังทิตาชินานา นาวระสังยุตตาสัพปปการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัตนัตตุปัทถวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะชิเน ชินะเตชะสาวะสะโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัจฉเลชินะปัญชละมัตมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุมัง สัพเพเตมะมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโขชินานานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสี่พาหุงมหากาลพาหุงสหัสสมาภินิมิ ตะสาวุพันตังคีเมขลังอุทิตะโครสะเน เสนะมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกามาภิยุชิตะ สัพพลันติงโครัมปนาทะวักกะ วักกะมัคคะมะทัตถะยัคคังขันติสุตันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาทากิลิงคชาวรังอติ มัตตะภูตังทาวคีจักกะสะนีวะสุธานุรันตังเมตตัมภูเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะขะคะมติหัตถะสุธานุรันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิทิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทารังอิวะคัพพนิยาจินจายะทุตถวะจะนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุงวาวาทาพิโลปิ ปิตะมะนังอะติอันทะภูตังปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทะภุชะคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชะเคนะทะมาปยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุทธเคนะสุทัฏฐหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติ มิชุติมิทธิพิกาทานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันติหิตวาเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุ เตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทะวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปาราชิตะปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุมุตสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพามะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้าปัตติ ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารติวิหารสา วาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนกโลนเตทะวิหารมันทะเลเถลาจะมัชฌานวากา จะภิกขโวสะสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะ อิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะชะชลาพุทธาเย เยปิจะอัน อันอันคะอันทะอังคะสัมภวา สังเสชชาตาอะทโวปาติกา นิยานิกังธัมมะวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทราจะปุคคลาสังโฆโหตุสัพ สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระขะตุ สัทธัมโม สัพเปปิสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒังวุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเม อริย ปเวทิเตสันปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธ สาสเนสัมมาทานัง ปัปะเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะตัสสัตตานังสมิทธิง เนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตละชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพยา โลกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตา จะอัมเหหิสัพพตัง ปุญญสัมปทังสัพเพเทวา มุโนทันตุ สัพพะสัม ปัตติสิทธิยาทานังททันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุ สัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ อัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคะละคาถา โหนโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสตีภวันตุ โสตถีนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะสัพพรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกายัญจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาอนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งผลถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอทุกท่านจงโปรดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคมารทั้งหลายสมบูรณ์พูนพร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญขออนุโมทนากับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านเทอญ ในวันนี้กระผมนายสมพงษ์ภัทรรัตนานนท์ภัทรภูภูรหัสศูนย์สามหก ขอการสวดสาธยายมนต์ ครั้งที่ยี่สิบสามประจำวันที่ยี่สิบห้ามกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่เพียงเท่านี้